ที่บอกไว้แล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่าไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆเกิดขึ้น ชาวลัคนาราศีตุลที่มีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์กำลังโคจรในจุดที่เข้มแข็ง ก็สามารถฝ่าวิกฤตหรือปัญหาต่างๆนั้นไปได้ด้วยดี ด้วยความรู้ความสามารถปฏิภาณไหวพริบ ในฐานะที่สถิตอยู่ในราศีธาตุลม ก็สามารถจะปรับตัวเข้ากับสภาวะแวดล้อม หรือปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี อุปสรรคปัญหาหรือศัตรูต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะแพ้ภัยตนเองไปในที่สุด พระเคราะห์อีกดวงหนึ่งที่ทำการโคจรย้ายราศีถึงสองครั้ง ก็คือดาวพุธ เป็นการโคจรในสองจังหวะแรกถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับ จนกระทั่งไปถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์คือในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นช่วงที่ดาวพุธโคจรหลบมุมอับแสงเข้าสู่เรือนอริ และไปกุมกับพระราหูซึ่งเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรู เป็นระยะที่จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้คำพูด หรือการดำเนินการเกี่ยวกับเอกสาร โดยภาพรวมเกณฑ์ชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์ เป็นช่วงที่ดี เป็นระยะที่เหมาะสำหรับการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ และปักหลังก็จะเป็นช่วงที่จะได้ลงมือทำ และก็จะมีเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จจากอิทธิพลที่ดาวอาทิตย์โคจรในวิถีที่ดีให้คุณกับดวงชะตาครับ